เดือนมิถุนายนนี้การงานเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ งานที่เคยมีปัญหาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บาย เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ดาวประจำตัวสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งดาวประจำตัวของท่านเพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มันเป็นช่วงของภาวะของการเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าทั้งปัญหาตัวเองนะคะ หรือว่าปัญหาในด้านของการงานที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบค่ะ แต่มองว่าพอหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมมานะคะ ดาวประจำตัวท่านย้ายค่ะ ย้ายมาอยู่ในเรือนปัตตานี หมายถึงว่าปัญหาต่างๆที่เคยเจอนะคะ จะเริ่มค่อยๆขยับขยายไปในทางดีขึ้นค่ะ ต่อมาในด้านของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านคือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์คือเลขเจ็ดค่ะ ซึ่งดาวเสาร์ดวงนี้ย้ายเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ดาวการเงินเข้าสู่เรือนพันธุหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับอาจด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านหรือเรื่องรถนะคะ โดยเฉพาะมีเกณฑ์ในลักษณะของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบ้านหรือการซื้อบ้านนะคะ หรือการขยับขยายเกี่ยวข้องกับที่อยู่ที่อาศัยค่ะ ท่านใดที่วางแผนของการซื้อบ้านนะคะ หรือซื้ออสังหาต่างๆ ซึ่งมีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จอยู่นะคะ โดยเฉพาะอาจตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ อาต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านคือดาวพุธนะคะ ดาวพุธคือเลขสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ดาวการงานของท่านอยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ของการที่มีปัญหาติดขัดในด้านของการงาน โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อสื่อสาร การใช้คำพูดต่างๆ รวมทั้งปัญหาในด้านของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ สาม มิถุนายนนะคะ ดาวการงานของท่านจะย้ายมาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีค่ะ มั่นคงนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ อ่ะ หมายถึงว่าการงานของท่านมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี งานที่เคยมีปัญหานะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้ผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ ต่อมาในด้านของคู่นะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ก่อนหน้าที่เคยมีปัญหากันนะคะ หรือว่าเกณฑ์ของการมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากวันที่ สาม มิถุนายนไปค่ะ ดาวคู่ของท่านจะย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่เรือนคู่นะคะ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ในด้านคู่จะดีขึ้นค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองให้ความดูแลใส่ใจดีเป็นพิเศษนะคะ อ่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนเข้ามาชอบพอค่ะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นครอบครัวของท่านนะคะ